สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 7888 ครับผม วันนี้ก็ เดี๋ยวของหลวงปู่ยังไม่มีเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จเสาห้านะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดนะครับ พอดีของมาถึงแล้วนะครับ ของมาถึงแล้วส่วนหนึ่ง อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับ ที่ไว้ใจน้องกันเข้ามานะครับกราบขอบพระคุณนะครับเสนุพี่นุพี่เก๋พี่บี้พี่เกิดนะครับกราบขอบพระคุณนะครับที่ support น้องส่วนหนึ่งกราบขอบพระคุณนะครับเนาะบางคนบางท่านจองผมเข้ามานะครับ เดี๋ยวได้ข่าวแว่วๆมาว่าพาลีจะใกล้จะเปิดจองแล้วนะครับ เดี๋ยวผม จะมารายงานอีกทีนึงนะครับ พาลีนะครับเนาะก็ไม่แน่ว่าจะได้เนื้อไหนเดี๋ยว เขารับปากผมอยู่ว่า จะ แบ่งยอดมาให้อยู่นะครับ เร็วๆนี้นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็ลองดูผมก็ไม่แน่ใจผมกลัวราคาจะแรงนะครับ เพราะว่า บอกตรงๆเลยว่า พาลีเป็นเหรียญน่ะตอนนี้ก็ราคาสูงไปแล้วนะครับ ทองแดงเนี่ยน่าจะ 3,000 ขึ้น 3,000 ถึง 5,000 นะครับถ้าไม่เกินนี้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะมันหายเงียบไปหน้ากระดานเลย หายเงียบออกจากหน้ากระดานเลยนะครับ เนาะ ก็ กำลังหาอยู่นะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวอันดับแรกก็อันนี้ถ้าใครอยากติดต่อสอบถามผมนะครับ 062-982-6469 ครับผม นะครับ 062-982-6469 เบอร์นี้เลยนะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ ก็ add ไลน์นะครับสแกน QR Code เลยค้นหาด้วยหมายเลขนะครับสแกน QR Code เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ประมาณ 5-10 วินาทีนะครับเนาะ อันนี้ก็ add คลิกลิงก์ด้านใต้ก็ได้นะครับคลิกลิงก์ด้านใต้ก็ได้นะครับเนาะคลิกลิงก์ด้านใต้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เบอร์โทรผม หมายเลขบัญชีผมนะครับเนาะสะดวกบัญชีไหนโอนบัญชีนั้นได้นะครับกรุณาเช็คชื่อนามสกุลให้ดีนะครับเช็คชื่อนามสกุลให้ดีด้วยนะครับเนาะเช็คชื่อนามสกุลให้ดีด้วยนะครับเช็คชื่อถ้าเป็นชื่อนามสกุลนี้สามารถโอนได้เลยนะครับเนาะถ้า 2-3 วันถ้าผมนัดส่งแล้ว 2-3 วันไม่ได้รับของนะครับ แจ้งผมมาได้นะครับเนาะอาจจะมีการบางทีผมอาจจะยอมรับเลยว่า1ผมอาจจะลืมส่งนะครับ2ตอนนี้ขนส่งผมก็มีปัญหาอยู่ก็คือขนส่งตอนนี้ไอ้ที่ผมเคยส่งอ่ะเขาปิดกิจการผมก็ไม่แน่ใจว่าเหตุผลไหนนะครับอยู่ดีปิดนะครับแล้วก็เห็นเข้ามาจัดลงจัดร้านก็น่าจะเปลี่ยนมือใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจนะครับเนาะก็ตอนนี้ก็ยังมีอุปสรรคเรื่องการส่งนะครับเพราะอีกร้านหนึ่งนี่ผมเคยไปส่งละ ผมเคยไปส่งแล้วก็มันมีปัญหานะครับร้านนั่นอ่ะมันมีปัญหาแล้วก็หลายๆอย่างเลยหลายๆเหตุการณ์เลยนะครับร้านนั่นอ่ะมันก็เลยผมเลยไม่อยากไว้วางใจผมก็ต้องหาร้านใหม่นะครับหาร้านใหม่ที่ใกล้แล้วก็สะดวกผมเพราะว่าถามว่าในเมืองมีไหมมีเยอะแยะครับในเมืองแต่ว่ามันไกลครับไกลจากบ้านผมประมาณ30โลนะครับไปกลับก็60โลนะครับเนาะก็ถ้าส่งของเยอะมันก็คุ้มครับแต่ว่าถ้าส่งกล่องเดียว2กล่องเนี้ยมันไม่คุ้มนะครับเนาะ <laughs> ก็ติดต่อมาได้นะครับเนาะ ในระหว่างที่ผม เปิดคลิปนะครับ ผมจะแพนกล้องให้ดู <laughs> เนาะ นี่ พี่เห็นช่องว่างนี้ไหมตรงมุมตรงเนี้ยเห็นไหมมุมตรงเนี้ยครับเห็นไหมเนี่ยแผ่นอันเนี้ย ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอนะครับก่อนผมทำคลิปก่อนผมจะเปิดคลิปอ่ะ มันก็จะวางประมาณนี้เนาะ ผมก็ไม่กล้าถ่ายรอบๆเพราะมันรกๆ <laughs> ผมเอาท้าวเวสสุวรรณสีดำมาครับเนาะ ผมว่าผมจะเก็บไว้องค์หนึ่งนะครับเป็นของหลวงพ่อไฉนนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับมีคนถามซื้ออยู่แต่ผมไม่ขายนะครับ แต่ผมไม่ขายผมขายไอ้ผมปล่อยไอ้ เนื้อ ขนุนไปนะครับเนาะองค์ดำๆอะครับที่ไอ้อันนี้มันหลุดอะพี่ ผมเอาตั้งนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม ถ้ามันตกมันก็ต้องตกตรงนี้เนาะถ้ามันตกตรงนี้นี่ตรงมุมนี้นะครับตรงมุมนี้นี่ครับ แต่นี่มันไม่มีนะครับตก ใต้โต๊ะก็ไม่มี ผมเลยหา มันอยู่ดีก็หายครับเนาะ ถ้าถามว่าตกไหม มันก็แค่3ชั้นนะครับ1 2 3เนี่ยครับถ้าตกสมมุติ เอาเป็นพระองค์ไหน สาธุอันนี้ถ้าสมมุติมันตก เนี่ยมันก็ตกแค่นี้ครับ มันก็ไม่ไปไหนนะ เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะพี่แต่ตอนนี้ผมยังหาไม่เห็นเลยนะครับเพราะผม เปิดคลิปมาปุ๊บผมเลยตามหานะครับผมเลย มองหาอยู่นี่ว่าผมเอาไปวางอยู่ไหนหรืออะไรยังไงผมก็ เนี่ยครับอันนี้ลูกค้าสั่งสมเด็จผมนะครับนี่สั่งสมเด็จผม นี่อันนี้10 องค์นะครับสมเด็จผม10 องค์นี่ครับก็ส่งให้พรุ่งนี้นะครับวัน พรุ่งนี้ วันอังคารเนาะ ให้ส่งให้วันน่าจะวันอังคารนะครับวันอังคารนะครับ อันนี้เจ้านี้อีกนะครับอันนี้ลูกค้าใหม่ผมนะครับเนาะลูกค้าใหม่มาจาก พัทลุงนะครับพัทลุงนี่ครับเห็นไหมพัทลุงนะครับผมขอให้ดูแค่นี้นะจากพัทลุงนะครับอันนี้ปิดพระผมเห็นไหมปิดพระผมก็อันนี้จ่ายเงินหมดแล้วนะครับเนาะก็ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจผมนะครับนี่พัทลุงนะครับ นี่เห็นไหม จากพัทลุง ก็ มองตรงพระมาไม่ครบนะครับผมก็เลยแกะ แล้วผมก็จัดตรงเนี้ยเอา ท้าวเวทมาวางอ่ะหรือต้องวางผิดที่วะ เนี่ยมันไม่มีนะครับนี่ไม่มีเลยนะครับ ผมเอาวางนี่ครับเห็นไหม ผม ไม่ได้แต่งนะครับเนาะ ผมมองหาอยู่นี่ครับผมก็ว่าถ้ามันตกมันก็ตกไม่ไกลนะครับเนาะ ด้านข้างก็ไม่มีเนี่ยมันก็ตกแค่นี้นะครับเนาะ งงเลยนี่ งงเลยกับท้าวเวทองค์นี้เลย เอา โลกก็โลก ในกล่องก็ไม่มี งงเลยในหาไม่เจอนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ตัวนะครับต้องขออภัยนะครับเนาะในความเสียเวลานะครับ8 นาทีแล้วนะครับต้องขออภัยนะครับเนาะ ผมงงเลย ผมก็งงเลยว่าอยู่ดีก็ตกหล่นหาไม่เจอเสยวะหรือว่าจะติดไปกับผ้ากับอะไรนี่แหละเนาะเดี๋ยวหาดูทีนึงนะครับเนาะก็ สำหรับพาลีนะครับพาลีนะครับรูปแบบก็เขาน่าจะปลุกเสกแล้วนะครับพาลีเดี๋ยวผมจะเปิดรูปแบบให้ดู พาลีพาลีนี ของพี่เต้ยพนมไพรนะครับเนาะเป็นผู้สร้างนะครับพี่เต้ยพนมไพรนะครับ ซึ่ง เหรียญพาลี รุ่นแรกนะครับ พาลีรุ่นแรกนี่ ก็ราคาก็ไปแล้วนะครับไปก็ถือว่าสูงนะพี่ราคาจาก100 200เนี่ยทองแดง100 200เนี่ยก็ก้าวกระโดดไปนี่เอาตรงๆเลยแม้แต่ก่อนจะ เขาเรียกว่าอะไร ราคาจะพุ่งอ่ะราคาก็ไปสูงพอสมควรแล้วนะครับแต่พอ เป็นจังหวะที่ เป็นกระแส เป็นกระแสนะครับพอจังหวะเป็นกระแส ราคาก็ ขึ้นอีกนะครับ ราคาก็ขยับขยับขึ้นไปอีกนะครับ จากพันกว่าบาทเป็น4,000 5,000นะครับณตอนนี้เนี่ยก็คือหน้ากระดานหายไปแล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายังมีคนหาอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคาเนี่ย เขาไม่อยากปล่อยนะครับ เขาอยากรู้ว่าราคามันขนาดไหนอะไรยังไงนะครับเนาะราคาขนาดไหนมันอะไรยังไงนะครับเขาก็เลยไม่อยากปล่อยนะครับเขาก็เลยอันนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปหล่อกันนะครับเนาะถ้าใครอันนี้ผมบอกไว้เลยว่าพาลีนี่ ยังไงก็น่า จะราคาก็น่าจะมีราคาพอสมควรนะครับเนาะ <laughs> น่าจะมีราคาพอสมควรนะครับสำหรับพาลีนะครับสำหรับพาลีแต่อันนี้นี่ของมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะ2นะครับ อันนี้อีกเหลืออีก2นี่มัน เหลืออีก2นี่เดี๋ยวผมจะ เก็บไว้นะครับเผื่อมีคนอยากได้นะครับเผื่อมีคนอยากได้นะครับ ราคาเดิมนะครับ ราคาเดิมจากคลิปที่แล้วนะครับ ราคาเดิมจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะลองย้อนกลับไปดูนะครับ ราคาเดิมไหมอะไรยังไงไหมนะครับเนาะผมอันนี้แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวชุดเดี๋ยวรอ ของที่เหลือมานะครับ ไม่แน่ว่าได้หรือไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้นะครับเนาะแต่ว่าผมขออนุญาตแกะก่อน2อันนะครับเนาะ <laughs> แกะก่อน2อันพอผมอยากลุ้นนะครับ ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกัน ผมก็สั่งเผื่อผมอ่ะเอาตรงๆอ่ะก็คือเบ็ดเสร็จ มัน30กว่าองค์นะครับ30กว่าองค์นะครับ ก็คือเหมาหน้าตักที่เขามีเลยนะครับ แต่เขาส่งมาไม่ครบนะครับ <coughs> เขาส่งมาไม่ครบ เขาส่งมาไม่ครบ ผมก็เลย นี่ครับ อันนี้เดิมๆเขานะนี่มันจะมีรอยปะนะครับ เห็นไหม เดิมๆเขาเนี่ยนี่ครับ คือซีลอย่างเงี้ยผมบอกไว้ก่อนเลยคือ1เขาแกะซีลเลือกแล้ว แล้วก็เขาติดมาใหม่ได้นะครับเนาะเขาติดใหม่ให้ได้นะครับเนาะเนี่ย ครับเราต้องสังเกตนะครับเนาะนี่เป็นรอยปะรอยอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะนี่แล้วก็การวาง นี่ครับ มันสามารถอันนี้ได้นะพี่ซีลแบบเนี้ยนะครับซีลแบบเนี้ยนะครับเนาะซีลแบบเนี้ยถ้าซีลมาจากวัดเนี่ยมันจะมีรอยปะเห็นไหม มันจะมีรอยปะ นี่ครับมันจะมีรอยปะสำหรับแกะซีลนะครับเนาะนี่ซีลมาจากวัดนะครับเนาะนี่ ครับมันจะมีรอยปะนะครับ แล้วก็การ อันนี้เห็นไหมมันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับส่องไม่เห็นนะครับบอกง่ายว่าส่องไม่เห็น ถามว่าเห็นเนื้อผ้าไหมมันก็จะมีบางองค์จะเห็นมุมๆนี่เหลี่ยมๆเห็นไหมมันจะเห็นนะครับ แต่เนื้อเดียวกันนะครับ เนื้อมันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เนื้อเดียวกันนะครับ เพียงแต่ผสมต่างกันแค่เล็กน้อยนะครับเนาะต่างกันแค่นี่เหมือนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดโบชัวให้ดูอีกรอบนึง เดี๋ยวถ้าผมไม่ลืมผมจะขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะต่างกันแค่ เนื้อนะครับอันนี้เนื้อพระธาตุพนมนะครับฝังเหล็กไหลกับ เนื้อพระธาตุพนมไม้มงคลต่างๆนะครับไม้มงคลก็คือนี่ครับรวยด้านหน้านะครับนี่ฝังเหล็กไหลก็รวยด้านหน้าเหมือนกันนะครับเนาะเราก็จะเห็นแค่มุมแค่นี้นะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเนื้อเดียวกันแบบเดียวกันนะครับนี่ แต่เพียงแต่เรามาลุ้นอันนี้นะครับเพราะผมอยากได้เนี่ยไม่องค์นี้ก็องค์นี้นะครับเนาะ <laughs> องค์ด้านล่างก็เปอร์เซ็นต์น้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมอยากได้ เม็ดแตงนะครับหลวงปู่หมุนนะครับเพราะว่าเม็ดแตงหลวงปู่ศิลาผมมีแล้วนะครับเนาะผมมีแล้วทั้งสองรุ่นนะครับผมมีแล้วทั้งสองรุ่นผมเลยอยากได้ เม็ดแตงหลวงปู่หมุนนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเล่นหากันเท่าไหร่นะครับถ้าเม็ดแตงโดดๆเนี่ย ผมเอาตรงๆเลยนะครับเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับแกะกันเลยนะครับใครสนใจก็ทักมาพี่ทักมานะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับปิดตาปลดหนี้กับ ผงดวงเศรษฐีนะครับโอ้มีคนถามมาเยอะเลยไม่แน่กระแสมาจากไหนไม่รู้ กระแสมาจากไหนไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน กระแสมาจากไหนไม่รู้นะครับมีคนโอ้ถามมานะพี่ราคาผงดวงเศรษฐีก็น่าจะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ1,000กว่าบาทนี่นะครับเนาะแต่ว่า ปิดตาปลดหนี้เนี่ย ล่าสุดผมไปถามมานี่ 2,000 กว่าบาท ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ2,000เอาง่ายๆ2,200ถึง 2,700อ่ะนะครับธรรมดานะ basic เลยนะเนื้อไม้ตะเคียนเนาะสีช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลต <laughs> สีช็อกโกแลตนะครับเนาะสีช็อกนะครับเนาะก็ออกสีน้ำตาลเข้มๆนะครับสวยๆนะก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาท 2,500 อะไรเงี้ยนะครับเนาะเห็นเขาเล่นกันนะตอนเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะดูให้ลูกค้าก่อนโอ้อันนี้ฝังแร่ครับฝังแร่เหล็กไหลนะครับฝังแร่เหล็กไหลนะครับเอา องค์นี้กว่ากันเตะ เขาตัดมานี่เนาะนี่เห็นไหมมันเป็นนี่เนาะอันนี้ฝังแร่เหล็กไหลนะครับเนาะก็สวยนะครับอันนี้ยัน5นะครับเนาะหรือใครไม่อยากลุ้นก็นี่ครับอันนี้มาได้นะครับเนาะ ผงอิฐพระธาตุพนมนี่เอาแค่อิฐพระธาตุพนมก็สุดยอดแล้วนะครับเนาะสุดยอดแล้วนะครับนี่ผงโอ้ มวลสารนี่ครับ มวลสาร นี่ครับ นี่ สวยงามครับฝังแร่เหล็กไหลนะครับฝังแร่เหล็กไหลนะครับเนาะฝังแร่เหล็กไหลอันนี้ยัน5นะครับเนาะอันนี้เปิดโอ้อยากเปิดหมดนะครับเนาะแต่ผมอยากให้พี่ๆไปลุ้นกันเอานะครับตามบุญวาสนาพี่ตามบุญวาสนาพี่เลยนะครับพี่อาจจะได้ดีกว่าของผมก็ได้นะครับเนาะก็ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับเนาะแล้วแต่ จิตศรัทธานะครับ โอ้ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่อันนี้เป็นยัน เขาเรียกว่ายัน อะไรนะชินปัญชรนะครับนี่ครับเนาะผมจำได้ผมเคยเปิดได้กล่องนึงละ <laughs> เปิดได้กล่องนึงละนะครับ อ๋อองค์จะเล็กกว่ากันหน่อยนึงนะครับเนาะยันห้าองค์จะเล็กกว่ากันหน่อยนึงนะครับ ยันห้าองค์จะเล็กกว่ากันหน่อยนึง นี่ครับ นี่ ยันห้ากับ ยันชินปัญชรนะครับเนาะนี่จะต่างกันแค่องค์เล็กองค์ใหญ่นะครับเนาะก็องค์ต่างกันไม่เยอะครับต่างกันไม่เยอะนี่ครับสวยครับเนาะก็อันนี้ก็ผมก็เก็บไปถ้าไม่มีใครเอาผมก็เก็บนะครับเนาะเพราะหนึ่งเป็นผงไอ้มวลสารพระธาตุพนมนะครับมวลสารพระธาตุพนมนะครับเนาะก็ไม่มีใครที่ว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรจะเอามาบูชาง่ายๆนะครับเนาะไม่เหมือนไอ้นี่ทั่วไปนะครับ ก็ต้องได้เอามาคืนนะครับ ต้องได้เอาเก็บมาคืนนะครับ บางคนได้หยิบจับนะครับ ถือเผลอไปหยิบจับ หรือติดไม้ติดมือกลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีอันเขาเรียกว่าเทวดานะครับ ตามไปขอตามไป เอาคืนนะครับผงพระธาตุพนมนะครับ ถ้าไม่มีเกจิไม่มีคนมีบุญบารมีไปขอไปมาทำมวลสารนี่เราก็ไม่มีโอกาสได้ครอบครองนะครับเนาะแต่ของผมนี่ก็ ล่าสุดก็งูก็ขึ้น <laughs> งูขึ้นหิ้งพระนะครับ งูตัวบักใหญ่ไหมเป็นตาย่านถึงอย่างนี้ครับ งูตัวบักใหญ่นะครับเนาะผมก็ว่าจะถ่ายคลิปอยู่มันก็ถ่ายไม่รู้จะถ่ายยังไงเนาะครับถึง โอ้มันก็ถือว่าเรื่องแปลกนะครับ งูก็ ขดตัวอยู่พระ เขาเรียกว่าพระประธานนะครับขดตัวแล้วก็หัวมันจะเป็นติดข้างฝาครับเนาะแล้วก็หัวก็ชูคออยู่ด้านบนนะครับ ชูคออยู่ด้านบนนะครับ งูเพื่อนเอิญอย่างงูดำดำงูสิงไหมงูสิง งูสิงนะครับ งูสิงนะครับภาคกลางเขาเอิ้นงูอย่างบุนะครับ งูสิงนะครับเนาะก็ งูเข้าบ้านนะครับ ก็ เชื่อไหมตรงนั้นอ่ะ ผมมีงูขึ้นหิ้งพระผมนะ <laughs> น่าจะตั้งแต่ผมได้อิฐพระธาตุพนมมานะครับ เป็นก้อนเล็กๆผมเคยลงคลิปอยู่นะครับ อันนี้ได้มาผมไม่ได้มาหยิบจับมาจากพระหรือติดมือติดอะไรมานะไอ้หยิบจับมาจากวัดอะไรเงี้ยแบบเอามาดื้อๆอะไรเงี้ยนะผมเคยไปขอไว้ว่า ถ้าผมมีบุญน่ะ ผมไปนั่งอยู่กองครับกอง ถ้าผมมีบุญน่ะขอให้อิฐพระธาตุพนมอ่ะ หล่นใส่มือผมนะครับ ตามที่บุญวาสนาผมมีนะครับผลสุดท้ายถามว่ามีไหมมันก็ไม่มีหล่นสักก้อนนะครับ สุดท้ายมาก็มีคนนะครับ เอามาให้ผมนะครับ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ท่านไปเอากับมือเลยอยู่ พระธาตุพนมนะครับไปเอากับมือเลยนะครับ ก็เอามาก็เป็นก้อนเล็กๆนะครับก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกตรงๆเลยว่าท่านไม่เคยให้ใครมาก่อนนะครับ ลูกศิษย์เก่าแก่ที่อยู่กับท่านก็ไม่เคยได้นะครับ มีผมได้คนเดียวนะครับ มีผมได้คนเดียวนะครับ คนเดียวคนละคนแรกด้วยนะครับ ผมก็เลยว่าเชื่อว่า อิฐพระธาตุพนมนี่มาอยู่กับผมแล้วก็หิ้งพระเนี่ย ทั้งงูเขียวเล็กนะครับ ทั้งล่าสุดนี้ก็งูใหญ่นะครับเนาะอนาคตผมก็ไม่แน่ว่าจะเป็นงูอะไรนะครับเนาะ <laughs> อนาคตนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ก็งูเขียวเริ่มจากตัวแค่นี้นะครับเนาะขึ้นหิ้งพระนะครับ ก็มาตัวใหญ่ประมาณนี้นะครับ งูเขียวนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นงู สิงนะครับ มันก็เริ่มมาก็มีตั้งแต่ผมได้มา น่าจะเกือบปีแล้วมั้งถ้าย้อนกลับไปคลิปอ่ะเนาะ น่าจะเกือบปีแล้วมั้ง ถ้าย้อนคลิปที่ผมเคยลงแล้วผมได้ก่อนลงคลิปด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ถือว่ามาเล่าประสบการณ์เลยเนาะก็ขึ้นมาหลายรอบนะพี่น่าจะเกิน10อยู่เพราะว่าทั้งรวมงูเล็กส่วนมากจะเป็นงูเขียวเล็กนะครับงูเขียวตัวเล็กๆนะครับแล้วก็อันนี้ทั้งงูเขียวมันก็บางจังหวะก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้เพราะว่ามันผมอยู่ป่าอยู่ดงเนาะมันก็งูสิงสารสัตว์มันก็สามารถเข้าบ้านได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ มันมีตุ๊กแกนะครับมีตุ๊กแกนะครับแต่ว่า มันมีตุ๊กแกเป็นบางช่วงบางตอนนะครับก็คืองูเขียวอาจจะไปอันนี้ตุ๊กแกก็ได้นะครับเนาะส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าบางทีมันไม่มีตุ๊กแกนี่แหละมันขึ้นมามันก็เลยแปลกใจนะครับก็ เหตุการณ์แปลกๆก็ถ้าตัดออกจังหวะแบบตัดจังหวะตุ๊กแกออกไปเนี่ยก็คือตัดไปก็ประมาณงูเฉพาะงูเขียวก็ 5-6 ครั้งนะครับแต่ล่าสุดงูสิงเนี่ยครับตัวใหญ่ยาวประมาณเมตรกว่านะครับตีไปเมตรครึ่ง เมตรครึ่งนะครับตัวซ้ำเขียนผมพี่แล้ว นี่ครับตัวซ้ำเขียนผมนี่ โอ้ยเลี้ยงเยอะๆครับเนาะ ก็ ขึ้น อยู่ดีเลื้อยขึ้นหิ้งพระนะครับเลื้อยคล้ายๆว่าเลื้อยตรงไปขึ้นหิ้งพระนะครับ แล้วก็ไปอยู่ตรงพระประธานผมจะมีเป็นชั้นนะครับชั้นผมจะทำชั้นไว้3ชั้นนะครับ3ชั้น ก็3ชั้นนี่สูงสุดจะเป็นพระประธานนะครับผมได้ปีนบันไดขึ้นไปนะครับเวลาไหว้พระไหว้อะไรนะครับเนาะ <laughs> ปีนบันไดขึ้นนะครับตั้งบันไดไอ้โลมิเนียมนะครับ โลมิเนียมอันที่ยาวๆนะประมาณ 6-7 ขั้นครับเนาะผมปีนขึ้นไปนะครับเนาะชั้นที่2นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะครับชั้นบนสุดนี่จะเป็นเกี่ยวกับ เทวดานะครับเป็นเกี่ยวกับเทวดาเกี่ยวกับ พระพุทธนะครับเนาะเขาเรียกว่าพระพุทธเนาะพระประธานนะครับพระพุทธนะครับเกี่ยวกับพระพุทธนะครับเนาะก็มีหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตแล้วก็อิฐพระธาตุพนมอิฐนาดูนอิฐอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็อยู่ตรงนั้นนะครับเนาะแล้วก็ชั้นที่2ก็จะเน้นเป็นครูบาอาจารย์นะครับเนาะพระเจ้าแผ่นดินครูบาอาจารย์อะไรประมาณนี้นะครับก็รวมๆกันหน่อยเพราะว่ามันถ้าแยกหลายชั้นเกินมันก็จะ ผมไม่มีชั้นแล้วนะครับ ผมเต็มแล้วชั้นล่างสุดชั้นที่3ก็จะเป็นพวกเครื่องรางแบบนี้นะครับ เครื่องรางของขลังหรือเป็นประเภทแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ มันก็จะรกๆหน่อยนะครับ ก็จะรกๆหน่อยก็ โอ้ก็ พวกแจกกแจกันนี่ก็ท้าทายอยู่เหมือนกันนะครับเพราะงูตัวใหญ่เมื่อเริ่มเลยนะครับ <laughs> มันก็ดีอยู่ที่ว่าพูดง่ายคุยง่ายนะครับ ก็อยู่ด้วยกันประมาณสัก 5-10 นาทีนี่แหละนะครับ ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ช่วงหัวค่ำโพเพด้วยนะครับโพเพด้วยนะครับเนาะ ก็เลย ผมก็ว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะครับสำหรับผมนะมันเป็นเรื่องแปลกว่าอยู่ดีมันก็มุ่งหน้าขึ้นไปทางนั้นมันขึ้นไปทำอะไรอะไรเงี้ยนะครับเนาะหนึ่งหนูมันไม่มีนะครับหนูอยู่ที่นี่ไม่มีนะครับ หนูไม่มี ตุ๊กแกมันก็ไม่น่าใช่นะครับเนาะมันก็ไม่ใช่อริกันนะครับเนาะ <laughs> ผมก็นี่แหละผมก็ยังนึกอยู่ว่าอยู่ดีมันขึ้นแล้วขึ้นไปเนี่ยมันจะ พระประธานผมอะ สมมติอันนี้องค์พระประธานผมเนาะอยู่ชั้นอยู่ตรงกลางเนาะ มันจะม้วนมันจะไม่ได้ม้วนหรอกเพราะพระประธานผมติดฝาผนังนะครับ มันจะขึ้นมันจะอ้อมมาด้านหน้านะครับ แล้วก็ขึ้นเนี่ยตรงด้านบนเขาเรียกว่าอะไรเป็นขื่อเป็นเปียนะมันจะเป็นช่องโล่งเนาะเป็นเหล็กซีครับด้านบนเนี่ยมันเป็นเหล็กซีมันก็ม้วนขึ้นมันก็ม้วนหัวมันจะมาอยู่ประมาณนี้เลย หัวจะมาอยู่ตรง หัวพระประธานเลยนะครับ แล้วก็อยู่อย่างนั้นเนี่ยสักพักหนึ่งนะครับ ก็พอผมบอกว่า ไปช้าอะไรเงี้ยนะครับเขาก็เลื้อยออกตามขื่อตามนี่ไปเลยนะครับ ไปง่าย ๆนะครับ ผมก็เลยงงว่า ขึ้นไปทำอะไรนะครับ ขึ้นไปหากินอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเนาะเรื่องงู ก็เป็นเรื่องแปลกอยู่นะครับ ตั้งแต่เอาพระธาตุพนมมานี่งูขึ้นเข้าบ้านเยอะๆนะครับ บ่อยๆนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นไม่เคยมีนะไม่เคยมีนะครับ ไม่เคยมีนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับเนาะ ก่อนหน้านั้นไม่เคยมีนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับเนาะคลิปนี้ก็มาเล่าประสบการณ์นะครับเนาะ <laughs> ก็มีแค่นี้อันนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักมานะครับ มีเหลืออยู่นะครับเนาะเดี๋ยว ผมรอ อันนี้ผมจะเก็บให้ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวรอของมาอีกชุดหนึ่งชุดสุดท้ายนะครับ ชุดสุดท้ายนะครับเนาะตามจริงมันจะมาพร้อมกันนี่แหละ แต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจเหตุผลเขานะครับเนาะก็เคยซื้อขายกันนะครับ มั่นใจผมก็ทักไปแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการให้นะครับเขาจะตามของให้นะครับเนาะเพราะผม30กว่าองค์นะครับ ผมเหมาหมดเลยนะครับ ผมเหมาหมดเลยก็อันนี้ลูกค้าสั่งเนี่ยอันนี้เนี่ยรอส่งอันนี้10องค์ นี่เห็นไหม10องค์ นี่10องค์ 10 องค์แล้วก็มีเจ้าหนึ่งสั่งอีก5นะครับ5องค์นั้นยังไม่ได้นะครับอีก5องค์แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็อีก5นะครับเนาะโอ้ก็เป็น10ต้นนะ <laughs> อันนี้ก็นี่ครับอันนี้ก็จ่ายเงินแล้วนะครับเนาะนี่พัทลุงนะครับนี่พัทลุงอันนี้เดี๋ยวผมส่งให้นะครับเนาะ อาจจะช้าหน่อยนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับ เขาก็ปิดผมไปอีก5นะครับอันนี้ของรอของมานี่ครับของแบบไม่แกะซีลเนี่ยมานะครับนี่ ก็เดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับต้องขออภัยในความล่าช้านะครับขออภัยในความล่าช้านะครับเนาะถ้าใครไม่ได้ของนะครับสั่งของจากผมมันช้ามันอะไรยังไงบางคนโทรมาพี่ได้ของแล้วนะอะไรเงี้ยบางทีผมก็ต้องขอบคุณนะครับที่ไว้ใจผมนะครับผมก็ตกใจเลยบางทีเป็นอาทิตย์อะพี่เป็นอาทิตย์ของจะถึงมือเขาอะแต่ลูกค้าก็ยังไว้ใจผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณด้วยนะครับเนาะก็ต้องขออภัยนะครับในความล่าช้าในความผิดพลาดครับผมในความผิดพลาดนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะเอาแค่นี้เอาแค่นี้นะครับเนาะฝอยมาหลายแล้วนะครับฝอยมาหลายแล้วนะครับเดี๋ยวผมหาของอยู่ตอนนี้ มีบางคน บางคนถามไอ้มัดเรื่องไอ้อะไรนะตึกถล่มอะ เนาะ ตึกถล่มอะถามว่าผมอยากช่วยไหมผมอยากช่วยผมตอนนี้ผมไม่มีของนะครับผมไม่รู้ว่าจะเปิดอะไรดีนะครับก็ทีมงานขอนแก่นนะครับก็ทีมงานทางขอนแก่นก็ที่ผม รู้จักนะครับทีมงานไอ้ร่วมกตัญญูนะครับ พี่วิทย์นะครับพี่วิทย์ก็เดินทางไปเมื่อวานแล้วนะครับเดินทางไปเมื่อวันที่29หรือ30เนี่ยครับเดินทางไปแล้วนะครับก็ถามว่าทำไมถึงทีมนี้ถึงไปช้านะครับก็คือเขามีหลายทีมที่อยู่หลายๆจุดนะครับก็คือทีมพี่วิทย์เนี่ยก็คือจะรับช่วงต่อนะครับรับช่วงต่อก็ชุดแรกก็พี่บินเนี่ยหน่วยโจมตีเร็วนะครับทางภาคกลางนะครับเนาะ <laughs> ทางพี่บินนะครับพี่ไทยพี่บินนะครับเข้าไปก่อนนะครับก็คือชุดหนึ่งก็ถามว่าเข้าไปหมดพร้อมกันได้ไหมทั้งทั่วประเทศเข้าไปรวมเนี่ยได้แต่ว่ามัน เข้าไปได้พี่แต่ว่าถ้ายิ่งคนเยอะแล้วมันเกิดการเกะกะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งซากตึกอะถ้าวู่วามไปเนี่ยมันก็จะถล่มทับ คนที่บางถ้าเกิดมีคนรอดชีวิตอยู่ข้างใต้อีกทีหนึ่งอ่ะมันก็จะถล่มเพิ่มเติมมาอีกนะครับมันก็ต้องมีจำนวนคนที่ พอสมจำกัดพอสมควรนะครับก็คือแล้วอีกอย่างหนึ่งต้องมันก็ต้องเสร็จช้าอยู่แล้วล่ะนะครับก็ต้องผัดเวรกันไปนะครับเนาะอันนี้ผมก็ล่าสุดผมก็ได้ร่วมค่าน้ำมันไปนะครับก็จำนวนเงินไม่เยอะนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเท่าที่ผมให้ได้นะครับเนาะสำหรับตึกถล่มนะครับก็แสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียด้วยนะครับเนาะก็ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับกับหลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่ยังรอคอยญาติพี่น้องอยู่นะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็มีแค่นี้นะครับเนาะ <laughs> ยังไม่มีอะไรเดี๋ยวพาลีมาเดี๋ยวผมมาเปิดนะครับเนาะเดี๋ยว มีอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมมาอัปเกรดอีกนะครับเนาะเดี๋ยวมีอะไรใหม่เดี๋ยวผมมาอัปเกรดอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนทุกท่านกราบขอบพระคุณครับ